Connection established.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะนำเสนอ อาคารพาณิชย์นะครับ อยู่ที่ สุราษฎร์ธานีนะฮะ ตรงนี้ทางทางทางเข้าตรงตรงหน้าตึก ที่จริงตึกไม่ได้โค้งนะ แต่เป็นมุมกล้องนะครับ ไปทางอยู่ที่อยู่ที่ตำบลตลาด อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะ เป็นตึกสามชั้นครึ่งนะครับ พอดีอันนี้อันนี้จะเป็นด้านหน้าบริเวณด้านหน้าจะมีโรงแรมเนี่ย อ่าสามสามชั้นครึ่งนะครับ พอดีน้องก็ไม่ได้อยู่เพราะน้องทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็แม่ก็ไม่ได้อยู่บ้านหลัง อาคารนี้ไม่มีใครอยู่ให้ผู้เช่าเขาเฉยๆแล้วก็ ให้ให้เขาเช่าอยู่ตลอดนะฮะ น้องก็อยากขายก็เลยฝากขายนะฮะตอนนี้อันนี้ เอ่ออันนี้จะเป็นห้องครัวนะเดี๋ยวดูเป็นภาพนิ่งไปก่อนนะช่วงนี้ อ่าผมจะทำเป็นภาพนิ่ง เดี๋ยวค่อยมีคลิปด้านหลังนะที่เป็นห้องครัวให้ดูไปก่อนนะ นี่ห้องชั้นล่างเขาจะแบ่งห้องออกเป็นสองห้องจากทางเข้าแล้วก็ตรงนี้แยกเป็นห้องหนึ่ง เขาทำเป็นห้องติววิชาเมื่อก่อนหรือว่าเป็นร้านเสริมสวยนะที่น้องเขาเล่าให้ฟังนะครับอันนี้ที่เป็นบันไดทางทางขึ้นลงนะ ทางขึ้นลงตรงในตึกอันนี้ด้านล่างใต้ใต้บันไดจะเป็นเก็บของได้เยอะอยู่นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นห้องนอน อันนี้เป็นภาพนิ่งน้องก็ถ่ายมาให้เมื่อวันที่สิบสาม สิบสามมีนาหกห้าเมื่อไม่กี่วันเนี่ยเพิ่งเพิ่งถ่ายมานะครับ อันนี้เจ้าของบ้านน้องน้องหญิงน้องหญิง เป็นเจ้าของบ้านน้องเขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ พาพาดูบ้านไปถ่ายคลิปมาให้ดูส่งมาให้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 ผมทำคลิปดู อ่าน้องก็ฝากขายมาแล้วก็ อ่าเนี่ย อันนี้เป็นห้องครัวพาดูห้องครัวก่อนนะครับ อ่าแล้วก็จะ built-in ไว้นะ ก็มีซิงค์ล้างแล้วก็มีที่วางถ้วยชาม เตาอะไรก็ได้นะวางได้ของได้เยอะอยู่นะตุนดูแล้ว อ๋อเสียงไม่ค่อยมี <coughs> ขอโทษทีนะ อืม ชมไปเรื่อยๆนะแต่ เจ้าของบ้านพาชมบ้านเดี๋ยวอันนี้ทางเดินขึ้นไปข้างบน อ่า อาจจะ ให้น้องหญิงพาขึ้นไปชมบ้านก่อนนะครับ บันไดทางขึ้น ที่น้องก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่แม่ก็อยู่อีกบ้านหลังหนึ่งอ่าอันนี้ก็เป็นระเบียงข้างนอก ด้านนอกบ้านอ่า ทางเดินขึ้นไปบน ข้างบนชั้น ชั้นหนึ่งไม่ชั้นสองว่ะชั้นสอง อ่าเดินขึ้นไปก็จะเป็นห้องอันนี้เป็นห้องห้องนอนห้องใหญ่นะ อันนี้ห้องนอนอีกห้องหนึ่งห้องใหญ่นะครับเป็นหน้าต่างก็จะเป็นกระจกบานเลื่อน นะมองเห็นวิวด้านนอกเป็นกระจกแต่ยังไม่ได้ติด มูลลี่หรือผ้าม่านยังไม่ได้ติดเลยอ่า รู้สึก อ่านี่ก็เป็นอีกห้องเล็กห้องนอนห้องเล็กนะครับ ในบ้านก็จะมีทั้งหมดสามห้องน้ำทุกชั้นนะ ชั้นละห้องน้ำแล้วก็มีห้าห้องนอนหนึ่งระเบียงหนึ่งแอร์นะอ่านี่ห้องน้ำ อืม อ่าอันนี้ก็จะเป็นทางเดินขึ้นไปบนชั้นสามนะครับ จะพาขึ้นไปชมชั้นสามกับชั้นสองนี่ก็จะมี จะเหมือนกันนะพอเดินขึ้นไปปุ๊บก็จะเจอห้องเล็กอันนี้ตรงห้องนี้ห้องเล็กนะฮะ ห้องนอนห้องเล็กหรือเป็นห้องเก็บของก็ได้ที่ห้องนอนห้องใหญ่มีระเบียงด้วยชั้นนี้อ่า ชั้นนี้จะมีระเบียงเป็นกระจกบานเลื่อนนะครับ อ่านี่แหละจะเป็น จะมีระเบียง มองไปด้านนอกจะวิวก็สวยงามดีนะมีมองเห็นโรงแรมด้วยนะ ตั้งอยู่ที่ใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานี อำเภอเมืองสุราษฎร์ ตำบลตลาดแต่ผมก็ไม่เคยมานะ <laughs> แต่ว่าน้องเขาถ่ายคลิปถ่ายรูปส่งมาให้ พอดีผมก็มีบล็อกเกอร์มี ที่ดูแล อยู่ใกล้เคียงก็เวลาลูกค้าคนไหนท่านอยาก จะดูจะชมก็ โทรติดต่อได้เดี๋ยวให้คนทางทางนี้เข้ามาเปิดบ้านให้อันนี้คือทางขึ้น บนดาดฟ้าชั้นชั้นลอยแต่ว่าเปิดออกไม่ได้ไม่ได้กุญแจมานะน้องก็บอก อ่าจริงๆมีมีชั้นดาดฟ้าชั้นลอยอีกฟันชั้นหนึ่งนะครับอันนี้ ก็เดินกลับลงไปข้างล่างนะครับ ก็จะไปเร็วๆหน่อยนะคลิปเพราะว่าผมเร่งสปีดให้เร็วขึ้นมา <laughs> จะได้ไม่ต้องยาวมากประมาณ ห้าหก นาทีหกนาที นิดๆอันนี้ก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้เจ้าของบ้านน้องหญิงน่ารักอืม นี่ เราอีกห้องนอนอีกห้องหนึ่ง นะพาชม อืม ถ้า สนใจก็อย่าลืมติดต่อทักมาได้นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ที่ผมให้ไว้เนี่ยนี่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าด้านนอก บริเวณทางเข้าอันเนี้ยด้านหน้าเขาจะแบ่งออกออกเป็นเนี่ยเนี่ยแบ่งเป็นห้องสองห้องฝั่งซ้ายที่เขาจะ ทำเป็นห้อง เมื่อก่อนเห็นน้องเล่าให้ฟังว่าเป็น มีคนมาเช่าเนี่ยเขาทำไอ้ร้านเสริมสวยแล้วก็ทำเป็นติววิชาหรือ หรือถ้าเราซื้อนี่ ก็ทำเป็นออฟฟิศหรือว่าทำเป็นสำนักงานอะไรก็ได้ ทำเป็นมินิมาร์ทอะไรก็ได้แล้วแต่เราอยากค้าขายอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้นะ พักอาศัย ก็เหมาะอยู่เป็นครอบครัวก็ดี นะ อืมก็ดูสะอาดยังยังใหม่อยู่นะฮะ อืม ก็ดู อันนี้มีแอร์ให้ตัวในห้อง รู้สึกจะเป็นแอร์ห้องนี้น่าจะเป็นแอร์ห้องนี้แหละ อืม อ่าก็จะมีห้องน้ำอยู่ตัวนึง อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ อ่าติดต่อสนใจมาสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับ